One, two, three, and.
ลบทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสาม test ลบทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสาม test ลบทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสาม test ลบทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสาม test ตอนนี้ก็ทำการทดสอบไมค์ที่ต่อออกจาก ดี ห้าสิบ นะครับต่อมาเข้า แอมป์จิ๋ว ZK ที บี สองหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ เราก็ปรับไมค์ในส่วนของ Pre ไมค์ ZK ดี ห้าสิบ นะครับ แต่สัญญาณที่ออกเนี่ย เราสามารถที่จะมาปรับเพิ่มลดได้ที่ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะอ่านี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปมาทดสอบเปิดเพลงนะครับ ในส่วนของ volume ของ ดี ห้าสิบ ก็แยกปรับอิสระนะครับ นี่นะฮะ ถ้าเราเบาไว้ก็เสียงก็จะออกมาอยู่นะฮะ เพราะว่าจะเป็น line out ออกมาโดยตรง